สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาถึงจุดสุดยอดของภูชี้ฟ้าครับ เรามาผ่านจุดนี้ก็จะมีไกด์ เท้าตัวจิ๋วพาเราไปเที่ยวนะครับ ก่อนจะขึ้นก็ผมแนะนำให้ซื้อน้ำสักขวดหนึ่งครับ เพราะว่าเรา เป็นขึ้นทางเนินน่ะ มันจะหิวน้ำได้บ่อยมากครับ นะฮะผมก็ซื้อน้ำไปขวดหนึ่งนะครับ ครับ เรามาดูว่าจุดชมวิวชี้ฟ้ามีอะไรบ้างครับ จะมีชาวเขา วกเวกวกเวกแถวนี้ก็ทำอะไรกันเนาะ <laughs> ครับ
มาเที่ยวราคาลง
<laughs> เนี่ยชาว พี่พลชาวเขา นะ
ยืนโชว์หน้าเธอยืนจอใจซะมาจีตั้งยิงเนี่ยเขาใช้ตัวตั้งฮะ
กูเจ้าเสียตาละ
เฮียล็อกรถยัง
นอก็เสีย
ไม่ล็อกกดปะ
รถล็อกยัง
กดได้ยัง
เฮียเปิดเมื่อกี้เปิดได้ไหม
ได้
จะอีกนึกตีก็ลูกกวางมวนดอก
เออเอาเต้นแคโรนะ เอาแคโรอีกเพลงนึงอ่ะแคโรอีกเพลงนึงอ่ะ
เพราะเอาแครอทมาฝาก
มาแคโรมาแล้ว
ให้เธอได้กิน ผักมีวิตามิน ไม่ต้องกินของแพงเพราะเอาแครอทมาฝาก
ติงตอลันดอ
อยากให้เธอแข็งแรงแก้มของเธอ
จะแดง
แดงเหมือนสี
แคโร
ลา
ลาลาลา
มีเวทีคอนเสิร์ตนะ
ลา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  ฉันเป็นชาวเขาชาวรวยตัวน้อยน้อยหน้าตาขาวขาวมาโรงเรียนก็มาแต่เช้าเอาแครอทมาให้เสมอพูดจริงใจทุกครั้งที่เจอฟังเสียงเธอฉันน่ารักจริงๆแล้วค่ะ
โอเค thanks for watching ครับ อันนี้เผ่ามงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ชื่ออะไร
ชื่อไหมค่ะ
อันนี้ไหม นี่ล่ะ ชื่ออะไร
ชื่อจื้อค่ะ
จื้อ เออนี่ชื่ออะไร
เต้า
เต้าอันนี้ชื่ออะไร
เอสเตอร์
ทำไมชื่อยาวจังเลย โอเค
เอสเตอร์
เอสเตอร์นะคะ
เหรอ
เอสเตอร์
เฮียไม่เสร็จเรียนนะ
เอสเตอร์
อ้าวถือไว้
เทก็อย่าง
นี่ต้อง
เดี๋ยวดูทีก่อนเดี๋ยวพวกมันมั่นใจ
ไม่ล็อกเขา
นะ
แล้วมีเศษเหรียญอีกป่ะ
เดี๋ยว
เนี่ยหัวเสียเนี่ย
คนก่อน
เดินขึ้นไปอีก700นะเฮียนะ
700 เมตรหรือ700 โล
700 เมตร